สวัสดีครับผม สวัสดีในวันที่ร้อนอบอ้าวมากครับวันนี้ โอ้ย ปูเป้ลงไปยังน้อ เดี๋ยวไปดูปูเป้เล่นน้ำกันใกล้ๆ เยอะ ร้อนครับ บรรยากาศร้อนมากครับวันนี้ ก็เลยปล่อยให้เล่นน้ำ <laughs> เล่นน้ำ ให้เล่นน้ำครับ ให้เล่นน้ำตามสบายใจเลยวันนี้ ดูสีน้ำครับ ดิน สีดินข้างล่างกับตรงนี้ต่างกันมากเลย ดินแดงครับผม ลงไปนอนเล่นสบายใจเลย อย่า เอาร้องก่อนเร็ว เออ ถูกใจเย็นสบายครับผม ขอเสียงก่อนเร็วปูเป้ โอ้ย ไม้หยังนี่ ไม่ยาวแท้ เอ้ย ไม้อะไรเนี่ย เดี๋ยวยกดูก่อน โอ้ย ไม้ใส่กุ้งครับ เอานอนลงปะ นอนลง นอนลงเลย นอนลงไป เล่นนะสะใจดู นอนลงไป โอ้ย ไม่ใช่เจออีกอันหนึ่งแล้วบ่นี่ นั่นมันพังของเขาละติ เอ้า โอ้ย อย่า ไอ้ยา ไอ้ยา เอานี่ เอา เอา เอาเลย <laughs> เต็มที่ไปเลยครับ มีไม้ใส่กุ้งด้วยครับ ต้องเอาออกครับ เพราะว่าวางเต็มสระเลย ไม่งั้นหมุนอุ้ยปุ้ยแน่ๆ วันนี้ปูเป้บอกว่าขอเล่นน้ำ 1 วันนะครับ ร้อนมากเลยครับผม ขอนอนแช่น้ำ 1 วัน บรรยากาศที่พักเราศาลาเมรุเหมือนเดิมครับ อยู่นอกบ้านครับ เชือกเดียวนะครับ รอแห่อีกวันที่ 7 เดือนหน้าครับ เดือนมีนาครับผม ช้าง 19 เชือก เฮ้ย เนี่ยเดือนละครั้งก็พอแหละปูเป้ เอา เต็มที่เลย เต็มที่เลย ตุ้มตาม ตุ้มตาม หญ้าก็แห้งแล้งหมด เอา หัวสักขมิ้มเลย เอา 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 อายะ อายะ <laughs> นอนลง ตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้น้องช้างด้วย และก็ทีมงานนะครับ แม่ๆ เย็นสบาย โอ้ย เย็นสบาย โอ้ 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 นอนลง โอ้ ตีน้ำก็พับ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 เลย นอนลง ดีนะครับที่ไม่ชัน เล่นได้สบาย สุดโซ่พอดี อ๋อ ต่อใหม่เลย ต่อใหม่ เอา ตึงแล้วครับ ถ้าปล่อยโซ่นี่ไปทั่วทีปทั่วแดนแล้วครับผม ต้องตามเอาลงไปในสระเลยแหละ เจอกันคลิปหน้าไร่หน้าครับผม สวัสดีครับ